เดี๋ยวเรากลมหนึ่ง
พี่ไม่พอนะหนูบอกเลย
คนจีบเนี่ยเขาจีบเรายังไงตอนเราเข้ามาจีบ
กินข้าวหรือยังครับทำอะไรอยู่ครับคำถามที่แบบไม่อยากตอบเลย
แล้วเป็นไง ไม่อยากตอบ
ทำไมหล่อพอทำไมหล่อพอทำไมหล่อพอ
ทำไมหล่อพอ
เราจะโชว์หน้าผากทำไมเรา อ่ะมีแฟนยัง
ไม่ต้องถามคำถามนี้ได้ไหม
มี คุยคุยอยู่
มีเออเออเออขอบคุณมากนะพี่
เดี๋ยววันหลังพาลูกค้าไปกินมีงบให้เดี๋ยวเลี้ยงเรากลมหนึ่ง
เอ้ย พี่ไม่พอนะหนูบอกเลย
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำ
ดูพี่กลมอ่ะ
โอ้โห ร้านปิดต้องไม่หมดนะบอกเลย
อ่ะตกลงมีแฟนยัง
มีคุย
เอามัน
ชอบ
จะเกี่ยวกับคลิปไงตอนแรกที่เรามาทำเนี่ยเรามีคุยคุยอยู่
อ๋อ
ตอนแรกเลิกกับแฟนอ่ะเดี๋ยวบอกกล้องหน่อยตอนแรกเลิกกับแฟน
อ๋อ เออใช่
เริ่มต้น
โอ้ยลืมไปแล้วว่าไม่อยากความจำไม่ดีเลย
คนสิงคโปร์กูจำได้
เกลียดอ่ะ
เอ้ยแต่ผมไม่ได้ลงอันนั้น
เออไม่ได้ลงอ่ะบอกว่าชีวิตมันดียังไงเออแบบแรงบันใจยังไง
ชีวิต ชีวิตมันดีมากเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าทำตามมาแล้ว สวยแล้ว
ได้คู่ใหม่ไหม
ได้ผู้ใหม่หลายคนเอ้ยคนเดียว เออ
อ่ะแล้วเดี๋ยวอัปเดตชีวิตหน่อยทำไปนานยัง
6 เดือนแล้วค่ะ6 เดือนแล้ว
แล้วการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
มีแต่คนทักว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำอะไรมาสวยขึ้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงไหม
จริง สวยอยู่แล้วก็สวยขึ้นไปอีก
คนจีบเยอะขึ้นไหม
เยอะ
คนจีบเนี่ยเขาจีบเรายังไงตอนเราเข้ามาจีบ
อันนี้มันเกี่ยวกันไหมล่ะ ก็เข้ามาคุยถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยแหละเออ
ถามว่าอะไรบ้าง
โอ้โหพี่หนูว่าจะไม่ได้หรอกกินข้าวหรือยังครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออทำอะไรอยู่ครับ
แล้วเป็นไง
คำถามที่แบบไม่อยากตอบเลย
ไม่อยากตอบ
ทำไมหล่อพอ
แล้วถ้าเกิดจะจีบอะต้องจีบเรายังไงผมต้องจีบเราต้องขึ้นต้นด้วยประโยคไหนส่งติ๊กเกอร์หรือยังไง
ส่วนใหญ่เราดูต้องทักไปอะพี่
อ้าวเราเป็นคน
ต้องเป็น ใช่เราต้องเป็นคนเลือกสิไม่ใช่ให้เขาเลือกเรา
เรา เป็นคนเลือกหมายความว่าทำตาเสร็จเนี่ยเรากลายเป็นคนเลือกเขาเลย
ใช่เราจะไม่ใช่เราจะไม่เป็น choice เราจะเป็นข้อสอบเราจะไม่ใช่ choice แล้วโอ้
โอ้โห เหี้ย ช็อกเลย นี่กูคุยอยู่กับใครวะเนี่ย
ล้อเล่น เออ
อ่ะเวลาเราเอาไลฟ์สไตล์เราคือเราต้องใช้ story กับ IG เป็นหลักใช่ไหม
ใช่
เราบอกเลยว่าถ่าย story แล้วมันดียังไงบอกกล้องหน่อย
ใช่ถ่าย story แล้วมันดีไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เยอะ เออเวลาแบบว่า
ไม่ได้ ไม่ต้องใช้เยอะ
เออไม่ต้องใช้เยอะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าก่อนหน้านี้
ใช้เยอะทุกอัน คือหนูอะเป็นคนมีตาสองชั้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะ
ไหน
มันต้องขยับต้องขยับมันต้องขยับมันต้องขยับค้างไว้เอออ่ะ
เออ
เออ
พูดเลยพูดเลย
ข้างขวามันก็จะมีความแบบว่าสองสามชั้นอันนี้คือลืมตานะแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายตอนหลับตาก็จะเห็น
อ๋อ
สองชั้นสามชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อ
ม
อ่ะแล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็หา
เอาออกเอารูปออกหน่อย ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เป็น สองชั้นเป๊ะ
อืม งาม
ๆงาม
งาม
ชื่ออะไรนะลืมชื่อน้องเขาเลย
งาม ชื่อน้องดา
ชื่อน้องดา
ฮะ
เออน้องดา
ไดโดฟินนะนะ
ดา
อายุเท่าไหร่นะ
28ค่ะ
อืม
เพิ่งผ่านวันเกิดมาแล้วขอ
สรุปลูกยัง สรุปมีแฟนยัง
เอ้า
ของขวัญหน่อย
ของขวัญ
แล้วมีแฟนยัง
<laughs> ก็มีก็ได้มั้ง
ไม่จะใส่แคปชั่นให้ว่าโสด
เอ้ยอย่าตอบอย่าเลย
ไอ้ยมึงถ่ายเขาอีกนี่มึงเอาไปตัดนะคนเนี้ยเขา
โอ้ยโคตรยาวเลยพอละมั้ง
เออพอแล้ว
อันเนี้ยหมายถึงอันเนี้ย
เดี๋ยวคนดูเบื่อหนู
เรื่องไร้สาระใช่ไหม
เออผมตัดได้หน่อยเดียวผมตัดเดียวนิดเดียวพอ
อ่ะงั้นก็อินเสิร์ตตา
อ่ะมาอินเสิร์ตตาหน่อย